น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า
ยังมีสุภาษิตเกี่ยวกับน้ำมาให้นายทายอีกคำหนึ่ง น้ำพึ่งเรือ จะต่อว่าอะไรอ่ะ
น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่าไง คำเนี้ยง่าย
ถูกต้อง ความหมายก็ตรงตัวเลย
ใช่แล้ว น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า คำนี้หมายความง่ายๆตรงตัวเลย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน น้ำต้องพึ่งเรือ เพราะการแจวเรือหรือพายเรือนั้นมีส่วนช่วยทำให้ร่องน้ำไหลถ่ายเทได้ เสือก็ต้องอาศัยอยู่ในป่า ดังนั้นเราจึงเห็นอกเห็นใจกัน และไม่ควรทะเลาะเบาะแว้งกันไง เพราะทุกคนต่างก็อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไง
อย่างเช่นนายกับฉันไงแต้ม เราต้องเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เพราะเราเป็นเพื่อนกันจริงไหม
ใช่แน่นอน